สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกณตำแหน่งนั้นๆนะครับผมนะ ก็อันนี้คือมูลค่าสูงที่สุดในโลกตามที่ผมไปค้นหามาในเว็บนะครับผมใน Google นะเออนะครับเออก็ได้นักเตะมาเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยนะผู้รักษาประตูเป็นไม้บิยองนะครับของ เอซีมิลานในศึกกอลโซซิลาอิตาลีนะครับก็ยังเป็นผู้รักษาประตูที่มีมูลค่าสูงที่สุดอยู่ณเวลานี้นะครับผมนะ แล้วก็วิงแบ็กเอ่อแบ็กเซนเตอร์แบ็กสามคนนะครับผมนะมีวิลเลียมซาลิบาของอาร์เซนอลนะครับผมนะมีกองหลังอย่างรูเบดิอาสของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมมีจอร์ท่ากวาเดโอก็ของแมนซิตี้เหมือนกันนะครับผมนะมีกลางรับนะครับผมเอ่อก็ของแมนซิตี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมโรดี้นะครับก็มีกลางรับอีกหนึ่งคนแน่นๆนะก็คือดีแคนไรของอาร์เซนอลนะครับผมนะตอนนี้คือโชว์ฟอร์มได้โคตรโหดนะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับผมนะมาดูที่ปีขวานก่อนแล้วกันนะก็คือกาบิโยซาก้านะครับผมนะก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเหมือนเดิมนะครับคนนี้นะฟอร์มต่อเนื่องมากนะสม่ำเสมอมากแล้วก็วิซิอุสตอนนี้ก็ฟอร์มโคตรต่อเนื่องนะครับผมนะเผาเกมรับยับนะครับผมกลางรุก นะครับผมเป็นของจูดเบลลิงแฮมนะครับก็ตอนนี้โชว์ฟอร์มดีทีเดียวเลยนะผมกับเรอัลมาดริดนะครับผม มีคู่หน้าสองคนนะก็คือเออร์ลิงเบลฮาเลนนะถึงณเวลานี้จะโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยโดดเด่นนะแต่ก็ฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าโหดสัตว์นะครับผมนะแล้วก็คีแลนเอปเป้ตอนนี้นะครับก็จะเป็นนักเตะใหม่ของเรอัลมาดริดแล้วนะครับผมนะ ก็ถือว่าเอ่อ มีฟอร์มที่น่าจับตามองในทีเดียวนะแต่ไม่รู้จะไปมาดริดหรือเปล่านะเดี๋ยวพลิกลิ้นอีกนะครับผมนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเร่งกันเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะโหดแค่ไหนเหมือนกันนะสำหรับทีมที่มูลค่าสูงที่สุดในโลกไอ้นักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกนะผมก็ฝากด้วยในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับแต่เราไปเจอกันที่หน้าจับคู่ครับผม เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จับคู่ทีมมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจอค่าพลัง สามพันเจ็ดสิบสามนะครับอยู่ดิวิชั่นสามนะครับผม แต่ก็ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วนะครับผมนะ เพราะว่าเรามีนักเตะที่มูลค่าสูงที่สุดในโลกอยู่นะไม่ได้หวั่นอยู่แล้วนะครับผมไม่พาตัวสองมาด้วยนะฟิตในฟิตช่างนะเอาเอาลงหมดนะครับผมไม่สนนะทีมเขามันบุกสามหนึ่ง สามสองนะหรือว่าสี่สอง diamond นะครับผมนะทีมเราจะทำอะไรได้หรือเปล่านะกดไลค์กดแชร์ด้วยเยอะๆนะครับผมนะช่วงนี้ก็เกือบได้จาก YouTube ได้เหลือนิดเดียวนะเพราะว่าขั้นต่ำมันหนึ่งร้อยเหรียญเนาะก็ช่วยกันหน่อยนะครับโดยการที่แชร์ไปเยอะๆนะครับผมนะช่วยชวนพ่อแม่พี่น้องมาดูด้วย นะครับผมนะ อย่าดูคนเดียวมันเหงานะครับผมนะ ครับคือจะได้เงินแล้วคือเหลือขั้นคือขั้นต่ำมันต้องร้อยเหรียญนะ YouTube อ่ะแล้วก็ผมเหลือนิดเดียวแล้วจะได้เลยนะครับผมนะ ก็พยายามจะลงคลิปอยู่นะครับผมนะ มา นัดนี้ก็ขอแบบ ขอยิงหน่อยละกันนะครับผมนะ ชนะหนึ่งศูนย์ก็ถือว่าดีแล้วนะเพราะว่านักเตะบางตัวผมยังไม่ได้อัพนะครับผมเลยก็เอ่อแผนไม่ใช่แผนที่ผมถนัดด้วยนะครับผมนะมาผมเกมเริ่มครับผมทีมเขาเป็นคู่เกียรติลูกเล่นก่อนบุกจากซ้ายมาขวาเลยครับผมนะ แอปเป้ มาถึงแควินเดอะบอยครับผมเปิดมาเปิดไว้อาไปตรงนี้ อยากมีไม้ไปยองครับผมอย่างเซฟได้อยู่อะ ฮาเลนพักสวยครับไร โรดี้ อืมติดครับผมทีมเขาได้ส่วนมาตรงนี้เอ็มปเป้เบิร์นยาวมาตรงนี้ยังมีรูเบเดียสเคลียร์ไปก่อน สวย ฮาเลนคืนเบลลิงแฮมผ่านได้สวยซาก้าแทงยาวมาตรงนี้ติดกาเบียวเอาอย่างได้อยู่จังหวะนี้ซาก้าอีกที่ก็ติดกาเบียวคนเดียว <laughs> เอ๊ะมันไม่มีตัวมาเชื่อมใกล้ๆเลยครับผม ขออภัยนะแต่หาเล่นมาหาเล่นจังหวะนี้เจอดีอาร์ปั๊มไปก่อนนะครับสั้นๆครับผมทิกาซาก้า มาที่เบลลิงแฮม ไรท์ เอปเป้ ออกไปที่ไรท์ มันไม่มีตัวมาเชื่อมใกล้ๆครับผมขออภัยฮะ และติดโรดี้ครับผม เบิร์นไปก่อนนะตรงนี้ที่ซาก้า มาที่ฮาเลนฮาเลนพลิกไม่ผ่านแล้วในทีมเขาได้สวนมาแล้วอันตรายเลยตรงนี้ไพโนเยสนูเยสอันนี้มาที่เดอะบอยเจอเดเคนไรท์เดเคนไรท์ช้าไปแล้วตรงนี้เคลียร์ไม่ออกและตรงนี้ซาลิบามาซ้อนได้ผมฮาเลน เอาละครับผมและแทงยาวไปเอาละครับผมฮาเลนฮาเลนมีขีเล่นเอปาเป้ประคองอยู่เอาละเอปาเป้เอปาเป้จังหวะนี้แล้วขอยัดเสาแรกไปเลยผมยังไม่ได้ครับแม่ติดเซฟอาริซอนแล้วครับผมโอ้โห กะยัดเสาแรกเลยเมื่อกี้นะผมนะแล้วก็ต้องยัดเสาแรกอยู่แล้วเพราะเสาสองมีเอ่อกองหลังเขามาบังอยู่นะผมเราไม่สามารถที่จะยิงเสาสองได้นะ ไรช์เปิดครับไปก่อนตอนนี้เบลลิงแฮม ก็ ถือว่าให้ได้จบไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเอาไรมาเปิดนะ อีกทีดีวะ แล้วจังหวะนี้ขอยัดเสาแรกเข้าไปหาและได้โจบตรงนี้แล้วก็โรดี้ไม่ได้ผมอ้าวแล้วทีมก็ได้ส่วนด้วยจังหวะนี้อันตรายซาก้าต้องไปประคองไว้ก่อนประคองไว้ก่อนอ้าวมันหลุดไปได้เดอะบอยนูเยสเดอะบอยนูเยสตอนนี้ยังไงถึงนูเยสอยู่และตอนนี้ยังไงยังไงยังไม่ผ่านและ คืนหลังกลับมาเซตกันไหมจากนี้ที่โรโชคิมิครับยกยาวมาตรงนี้และยังไงนะเอริกฮาเลน เจอปั๊มแล้วผมตรงนี้เอารับทีมเราได้ส่วนไปบ้างแต่ก็ส่วนลำบากแล้วผมแผนการเล่นไม่ค่อยถนัดแล้วผมทีมก็เซตบอลมาเอ้น้องเดฟเจอซาก้าปั๊มเอาแล้วครับมีพื้นที่แล้วบอลซาก้าซาก้าซาก้าจากนี้เข้ากลางไปก่อนไปไปซาก้าไปก่อนแล้วตอนนี้ซาก้าโรตัวเติมเติมเป็นเบลลิงแฮมเติมมาแล้วจากนี้ฮาเลนฮาเลนตัดกลับมาให้คีเลนในปั๊มไปถึงไม่ไม่ถึงแล้วตอนนี้เกือบไปฮะ แม่และยัดมาตรงนี้ไม่ได้ผมนะทีมก็ได้ส่วนมายังไงตรงนี้ แล้วโรดี้อ่าโรดี้ไปพลาดโอ้โหต้องลากออกมาแล้วจากนี้และยิงโอ้โหและยิงคลาสสิกสัตว์ด้วยครับชิปนิ่มๆครับโอ้ดาวินนูนเยสครับฉกฉวยจากความผิดพลาดของโรดี้ได้แล้วผมโอ้โห แล้วก็ปิดบัญชีไปอย่างเฉียบขาดครับโดยการชิปนิ่มๆครับผม แหม ทีมเขาได้ฮึกเหิมแล้วจากนี้ชุดเบลลิงแฮมติดวิลเลียมซาลิบาแต่ทีเอาครับร้อยสวยไปบ้างจากนี้แทงยาวไปติดฟาบินโยแต่เบลลิงแฮมเก็บได้ คืนสวยซาก้า จ่ายมาโรดี้ตั้งกันใหม่ก่อนอ่าโรดี้พลาดอีกแล้วอืออ้าวและอ้าวอันตรายแล้วตรงนี้ฮาแลนด์แต่ยังมีเดียร์อยู่อะดูทางกันดีคนนี้ทีมเดียวกันนะครับผม เอปเป้เอ็มจังหวะนี้มีวิซิอุสแต่อยากจะฝ่าว่ะแต่ว่าก็ไม่ผ่านแล้วทีมก็ได้สวนมาฮาแลนด์ ติดซาลิบาสวยไป ไปแล้วผมฮาแลนด์ฮาแลนด์ตัดมาตรงนี้ไม่ถึงเลยครับผมแม่ไม่มีใครมาเชื่อมใกล้ๆเลยเอาเลยฮาแลนด์ยังได้อยู่ตอนนี้เอาแล้ววิซิอุสอยู่เข้ามาเน่ๆเอ็มบัปเป้โอ้โหจงการเลยฮาแลนด์อีกทีไม่ได้โอ้โหเอ็มบัปเป้โอกาสได้จบหนแรกของเกมไอ้หนที่สองนะหนที่สามเลยนะครับผม น่ะได้จบหนที่สามแล้วแต่ยังไม่สามารถที่จะโอ้โหยิงได้แล้วครับผมเนี่ยไปชนคาแล้วต้องดีเคนไรท์ต้องเล่น box to box เต็มตัวแล้วครับผมจังหวะนี้ถ้าจะให้เล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆผมว่ามีโอกาสแล้วครับผมที่จะแพ้แล้วครับผมเพราะเขานำอยู่แล้วหนึ่งลูกนะตอนนี้
Una prestazione molto convincente,
ครับต้องบุกแล้วผมเรา
così. Devono recuperare fiducia
ไปอ๋อครับจังหวะนี้มาติดฟาบินโยทีมก็ได้สวนมาผมจังหวะนี้ยัดจาช่องนี้เอาละเอปเป้เอปเป้เจอกวาดิโอกวาดิโอจังหวะนี้ประคองลายอยู่กวาดิโอประคองลายอยู่สวยงามมากเลยตอนนี้เบลลิงแฮมเอาแล้วไม่ฟาวตรงนี้ ฟาบินโยยังได้อยู่ ทีโออ้าวสวยปายยาไปผมฮาแลนด์ฮาแลนด์ต้องรอคนมาเชื่อมอยู่ดีผมเป็นซาก้ามาเชื่อมซาก้าเข้ากลางไปก่อนนะ ออกไปก่อนดิเคนไรท์สวยมีคนมาเชื่อมใกล้ๆแล้วจากนี้มีดิเคนไรท์นะจากนี้ สปีดหนีไป หนีอีกทีอือหือเดี๋ยวกิมมิกครับยังเหนียวอยู่ตรงนี้และกวาดิโออ้าวกวาดิโอมงไม่ได้ตรงนี้อันตรายแล้วเอ็มบัปเป้ได้บอลมาแล้วควบมาแล้วจากนี้เอาละฮาแลนด์ฮาแลนด์ควบฮาแลนด์ควบฮาแลนด์จังหวะนี้แล้วหยอกเข้าไปได้เล่นโอ้โหโห เอาจนได้ครับดาวินนูนเยสโอ้ทีมเรานำสองลูกเลยว่ะ เกมยังไม่จบครับผมอย่าเพิ่งนักสดทหารครับใจเย็นครับผมคลิปนี้แพ้ก็เอาลงครับไม่สนใจแล้วผม <laughs> บุกเต็มหน้าตักไปเลยครับผมจังหวะนี้ ไปฮะ
È stata
แทงไปก่อนนะเอ็มบัปเป้และแทงอีกทีได้ไหมไม่ได้ผมแล้วทีมเขาจะได้สวนอีกแล้วหรือจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ไปแซะมาแซะไม่ได้ครับทีมเขาสวนมาแฮนด์บอลไม่แฮนด์แล้วเกมนี้ไม่มีแฮนด์บอลติดโรดี้โรดี้แทงยาวไปเลยตอนนี้เราต้องรีบบุกแล้วเวลาเหลือสามสิบนาทีเท่านั้นแหละครับผมแต่ในเกมแม่งเดินจากการรถไฟครับเร็วชิบหายผมจังหวะนี้เอาละ คืนมา ตรงนี้ปั๊มได้สวยเลยจังหวะนี้โรดี้ไปเก็บมาได้จังนี้เอาละครับและแทงยามาเอาละครับมีพื้นที่เลยที่ฮาเลนฮาเลนพลาดไม่ได้แล้วจังนี้ฮาเลนฮาเลนยิงไปเสาไกลโอ้โหโห ผมหมักเยอะเกินไปตรงนี้ฮาเลน โอ้โห ผมผมพลาดนะตรงนี้ ผมพลาดไปหน่อยครับผมตรงนี้ ผมหักเยอะไปอ่ะถ้าจะจะล็อกเข้าซ้ายก็ไม่ได้นะผมเพราะว่าทีมเขาตามมาบีบแล้วเอาโหทีมเขาถ่วงเวลาซะด้วยนะครับผมแต่ก็ทำได้นะ มันเป็นปกติเลยกับคนแบบต้องการแดงแบบนี้นะก็ต้องเข้าใจเขานะครับผมอ่าตรงนี้ไรดักไปได้ไรแทงยามาฮาเลนฮาเลนเลาะหนึ่งทีจ่ายไปเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เสาไกลมีขอแล้วเป็นกาบิโอซาก้ามาแล้วครับผมเอาเอามารับติดตื้อมาได้สำหรับทีมเราแล้วจับซากาบิโอซาก้าครับมา มาครับผม
Perfetta coordinazione.
จะถ่วงเวลาหรือเปล่าทีมเขายังไม่รู้เลยนะครับผมแต่มันก็ถ่วงได้แล้วปกติอ่าจะได้สวยแต่นี้แทงยาไปอือหือติดเดอะลิสอยู่ครับผมถ่วงเวลาเต็มที่ทีมเขาก็ต้องเข้าใจนะ มันในแรงนะครับผมไม่ใช่การแข่งขันนะครับผม ที่จะต้องมีน้ำใจนักกีฬาแล้วครับผมและตอนนี้เอ็มบัปเป้ออกไปก่อนวิซุสวิซุสแทงยามาไม่ถึงเอ็มบัปเป้แล้วผมจิคิมิสอ่าทีมเขาเซตบอลมาครับไม่ถ่วงนะทีมเขาโอเคเล่นถือว่ามีน้ำใจนักกีฬามากครับแอปเป้แอปเป้ double touch ตรงนี้ติสกวาดิโอเอาครับเราได้ส่วนไปบ้างจังหวะนี้เบิร์นมาและแทงยามาเอาแล้วซากาซากาตัวคนเดียวตัวคนเดียวต้องรอรอเป็นเบลลิงแฮมถึงถึงเข้ากลางไปก่อนช้าเกินไปตรงนี้ติดทีโอทีโอแทงยาวมาเลยตอนนี้ดาวิดนูนเยสนูนเยส สวยครับ โอเคสวยมากเลยผมคิดถูกมากที่เอาไรไปยืนตรงนั้นนะและแทงยาวไปก่อนตอนนี้วีซิอุสวีนิซิอุสมีเอ็มบัปเป้เลี้ยงลายโรเลยแต่นี้ต้องเปิดเข้าไปเองแล้วครับผมไม่ถึงก็ติดกาเบียวเราเวลาก็บีบหัวใจเหลือเกินครับตรงนี้เหลือเวลาแค่นิดเดียวแล้วล่ะครับผมเบิร์นยามาไม่ได้อีกแล้วในทีมเขาได้เซตบอลมายังไงมาที่เอริงฮาเลนฮาเลนยกยาวมาตรงนี้วิลเลียมซาลิบา สวยไปทีมไรสวนมา ไรสวยเลยครับ แต่ไปไม่ได้ไม่มีคนมาเชื่อมอ้าวไรมาเชื่อมแล้วและไดเคนไรได้ยกเข้าไปด้านในและเอ็มบัปเป้อ้าวแล้วสองสองแล้วเปล่าและมีเวลาได้แซงแล้วผมมีเวลาได้แซงมีเวลาได้แซงแล้วครับผมลูกนี้โอ้โหเอ็มบัปเป้ครับมาแล้วสองสองมา
Colpo di testa da manuale.
ยังพอมีเวลาเหลือครับประมาณสองนาทีไม่รวมทดครับผมมีเวลาได้แซงนะแต่เราเปลี่ยนตัวไม่ได้นะตัวเราจัดมาเป๊ะนะครับผม คือกะว่าจะไม่หยุดเลยแต่ต้องหยุดนะเพราะหยุดนานเกินนะเดี๋ยวคุณดูจะเบื่อนะครับผมอ้าวตรงนี้เบลลิงแฮมตัดได้ส่วนและแทงยาวไปตรงนี้เอ็มบัปเป้เวลาบีบหัวใจเหลือเกินเหลือนิดเดียวแล้วผมทดเคเท่าไหร่ไม่รู้เปลี่ยนตัวกันเยอะเกินดูไม่เห็นนะทดสี่นาทีตอนนี้ยังพอมีเวลาจะแซงได้แล้วผมเอาละ หนีได้อ้าวนี่คิมมิกได้ไปไปครับผมไปตรงนี้เมียปเป้ยังลายอยู่อ้าวสวยแล้วเอ็มบัปเป้ยกเข้ามาให้เออร์ลิงฮาแลนโดแซงได้แซงได้นาทีสุดท้ายพอดีครับเก้าสิบบวกสี่ครับผมแซงได้แซงได้แล้วผมจะกระดิ่งฮาแลนแล้วครับผมโอ้โหต้นเจ็บเลยนาทีบาปบาปซ้อนบาปมาตรงนี้เอาดินับสองประตูไม่ใช่ว่าคุณจะชนะนะครับผมมาเออ สุดไปรอดไปเลยนัดนี้ผมสุดๆแล้วครับผมโอ้เคลียร์ไปเลยตรงนี้แล้วชนะได้แล้วผมสามประตูต่อสองแบบโอ้ยเปเป้วันนี้ครับ เอ็ม วี พี เลยผมเพราะว่าเขาเป็นคนที่ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะที่เหลือ โอ้โหจ่ายหมดเลยนะฮะเล่นยิงหนึ่งนะครับผมและซาก้าวันนี้ครับโอ้ถ้าไม่ปรับมายิง box to box ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าครับปรับมายิง box to box โอ้โหได้เรื่องแล้วผมสวัสดีกันไว้โอ้โหนัดนี้ตะโกนคอเกือบแตกแล้วครับผม ผมว่านัดนี้แม่งเดือดเกินเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตัดเข้า TikTok ด้วยนะคลิปนี้นะครับก็ลิงก์ TikTok ผมอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับช่องนะ ก็ฝากด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้โคตรมันครับอยากได้คอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนะครับผม